ว่านกงจักรพระอินทร์เป็นพืชจำพวกเหง้าล้มลุกอายุหลายปี อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับว่านมหาเมฆว่านใจดำว่านมรกตนะฮะซึ่งในกลุ่มว่านสี่ชนิดนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกันมากจนแทบจำแนกไม่ออกเลยทีเดียว แต่ว่ามีชื่อทางวิทยาศาสตร์อยู่ชื่อเดียวก็คือว่านมหาเมฆคือ Curcuma aeruginosa ใบจะเหี่ยวแห้งไปในหน้าแล้งและงอกใหม่ในหน้าฝน ลักษณะของใบเขาเนี่ยตามเส้นกลางใบเนี่ยสูงขึ้นจากโคนใบไปสักหน่อยหนึ่งนะครับจะมีสีม่วงแดงไปจนถึงยังไม่ถึงยอดใบก็จะหมดละนะครับแต่ใบอ่อนเนี่ยจะเป็นสีเขียวยังไม่มีเส้นแดงนะพอแก่ขึ้นอายุมากขึ้นหลายวันหลายเดือนขึ้นก็จะเห็นสีแดงเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท้องใบเนี่ยจะเป็นสีอ่อนกว่า นะหน้าใบ จะมีลำต้นเทียมที่สูงได้ประมาณสักเก้าสิบเซนติเมตร มีสีม่วงแดง นะครับแต่ว่าแดงไม่เข้มเหมือนกับว่านมหาเมฆ นะว่านใจดำและว่านมรกตเนี่ยลำต้นเทียมจะมีสีเขียวเหง้าจะมีรูปดอกบัวตูมสีสนิมทองมีข้อถี่คล้ายๆกับว่านมรกต นะต่างจากว่านมหาเมฆและว่านใจดำตรงที่ ว่านมหาเมฆและว่านใจดำจะมีข้อห่างกว่าสักหน่อยแง่ง หรือเหง้าแยกออกมาสองข้าง ของเหง้าใหญ่ แล้วก็จะมีเหง้าแยกออกมาอีกลงข้างล่างชี้ลงข้างล่าง แล้วก็โค้งเข้าคล้ายกงจักร จะมีตา สีขาวว่านมหาเมฆและว่านใจดำนี้จะมีตาสีม่วงแดง ลักษณะของเนื้อในหัวชั้นนอก จะเป็นสีเขียวอมฟ้า ชั้นในจะเป็นสีเหลืองอมฟ้า แล้วก็ออกตุนๆหน่อยมีเส้นนะกั้นระหว่างชั้นนอกและชั้นในเนี่ยเป็นสีม่วงอมฟ้าเข้มๆนะเวลาดูแล้วก็จะคล้ายกับกงจักร กลิ่นของเหง้าว่านเนี่ยจะคล้ายกลิ่นขมิ้นแต่หอมอ่อนกว่าขมิ้นไม่ฉุนมากเหมือนขมิ้น สรรพคุณ แก้โรคตาแดงตาแฉะตามัวต้อลมริดสีดวงตาไม่แนะนำให้นำมาใช้ทำยาหยอดตา นะเพราะถ้าจะทำเป็นยาหยอดตาเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการฆ่าเชื้อที่เหมาะสมมี sterile technique ที่เหมาะสมนะครับ จะแนะนำให้ใช้เกี่ยวเรื่องของโรคท้องก็คือแก้ปวดท้องท้องอืดเฟ้อจุกเสียดแน่นธาตุพิการอาหารไม่ย่อย เราก็จะใช้สดก็ได้นะครับใช้เหง้ายาวประมาณสักสองข้อนิ้วมือเนี่ยเอามาจิ้มเกลือสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เคี้ยวรับประทานไป หรือจะเอามาตำใส่กับเหล้าขาวรับประทานทั้งน้ำทั้งเนื้อก็ได้หรือจะต้มเอาน้ำรับประทานก็ได้ สำหรับในครอบครัวแอดมินเนี่ย ว่านกงจักรพระอินทร์นี่จะเป็นว่านประจำบ้านเลยนะครับมาตั้งแต่สมัยปู่เรื่องของการที่รับประทานอาหารผิดสำแดงนะโบราณเขาเรียกว่าผิดกระบูนนะในสตรีตั้งครรภ์หรือว่าหลังคลอดเนี่ยนะครับคือไปรับประทานอาหารแล้วมันมีอาการผิดปกติก็จะเอามาต้มเอาน้ำรับประทานนะครับก็ อาการดีขึ้นเลยนอกจากนั้นก็ยังเอามารับประทานเพื่อที่จะขับล้างพวกพิษ จากยาพิษยาเบื่อยาเมายาสั่งอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นว่านที่ใช้ใช้กันมาโดยพื้นบ้านทั่วไปประโยชน์ ว่านนี้นะครับเป็นว่านช่วยให้แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนำติดตัวไปก็จะทำให้หลบหลีกหนีข้าศึกศัตรูหรือผู้ที่เราไม่ต้องการจะพบได้ ก่อนที่จะกินหรือนำพกติดตัวไปเนี่ยให้เสกด้วยคาถาอุทธังอัตโทนะโมพุทธายะจะพะกะสะพุทธสังมิ ตามกำลังวันก็คือถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็เสกหนึ่งคาบวันจันทร์สองคาบถ้าวันเสาร์ก็เจ็ดคาบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าอีกตำราหนึ่งท่านก็บอกว่าถ้าจะให้กินให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะหรือกันหะเนหะสามครั้งแล้วจึง กิน การปลูกก็ใช้ดินร่วนปนทรายผสมแกบเผาหรืออิฐเศษอิฐหักทุบผสมกันดินที่ใช้ก็อาจจะนำมาเผาไฟแล้วก็ทิ้งตากน้ำค้างไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาผสมก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เง่าเล็กๆหักๆออกมาแล้วก็มา จิ้มลงไปในดินแล้วก็ใช้ดินกลบไม่ให้หนามากรดน้ำพอชุ่มไม่ให้แฉะ นะชอบในที่ร่มพอรำไรปลูกในวันอังคารเดือนหก การเก็บกู้ว่านเพื่อนำมาใช้หรือนำมาไว้สำหรับปลูกในปีต่อไปเนี่ย ว่านทั่วไปเรานิยมกู้กันในวันอังคารหรือวันพุธ เดือนสิบเอ็ดหรือเดือนสิบสองนะคือว่านเนี่ยปกติแล้วโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าควรจะต้องกู้ ทุกปีนะเพื่อที่จะไม่ให้ประหลอดของว่านหรือว่าคุณค่าของว่านเนี่ยมันไหลลงดินไปนะครับโดยเอามาผึ่งหรือแขวนเอาไว้แล้วพอถึงเดือนหกปีต่อไปเราก็นำมาปลูกน้ำที่จะนำมารดเนี่ยก็ควรจะเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะเจ็ดคาบนะเสร็จแล้วจึงเอาน้ำนั้นไปรดต้นว่านยา ก็เป็นว่าน ที่มีคุณค่าน่า ปลูกเอาไว้สำหรับมาเป็นสิริมงคลแล้วก็ใช้เป็นยาประจำท้องใน ครัวเรือนได้ดีทีเดียวครับ